สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับทางสำนักพิมพ์มติชนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแกะรอยสามก๊กกันที่วัดนางนองวรวิหาร พร้อมกับไหว้พระพุทธมหาจักรพรรดินะคะ ที่วัดแห่งนี้ด้วย ใครที่มีชีวิตติดขัดอะไรยังไงก็มาเรียกทรัพย์หรือขอพรกันที่นี่ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะมาแกะรอยสามก๊กเราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแฟนพันธุ์แท้เรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กหรือว่าเซียนประวัติศาสตร์จีนเนี่ยเข้ามาแนะนำกับเราด้วย ขอเชิญนะคะ คุณอ๋องนิธิพันธ์วิประวิทย์นะคะ สวัสดีค่ะคุณอ๋อง
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับน้องแอร์ครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ คุณอ๋องนะคะ มีผลงานกับเราด้วย
เป็นผลงานชื่อหนังสือนะครับเกร็ดมังกรสะท้อนจีนรวบรวมเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับเกร็ดประวัติศาสตร์เกร็ดวัฒนธรรมของจีน
อื
นะครับ
มอ่านแล้วก็คือสนุกสนานมาก แล้วคุณอ๋องเคยมาวัดนางนองนี้ไหมคะ
จริงๆอันนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันแต่มาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ ในวัดที่ต้องแสดงความเป็นไทยเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไปเนาะเพราะว่าหน้าตาของตัวหน้าบันเอยอะไรเอยเนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมจีนโดยทั่วไปสถาปัตยกรรมยุคที่สร้างสถาปัตยกรรมยุคแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นยุคในรัชกาลที่สามซึ่งท่านมีความผูกพันในการค้าขายกับคนจีนและประวัติของวัดนางนองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันไม่ใช่แค่ความผูกพันแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเข้าไปข้างในนะน่าตื่นเต้นเลย
ใช่ จริงๆแล้วก็อยากจะแบบว่าไปแกะรอยสามก๊กแล้ว ก็อยากจะไปขอพรไหว้พระแล้ว แถมในนี้ก็ยังมีภาพฮกลกซิ่วเนาะที่เป็นเทพที่คนจีนเนี่ยชอบมาไหว้นับถือบูชาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่าเนาะไปไหว้แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กกันดีกว่า
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
บ๊ายบาย
เราก็มาอยู่ที่มุมขวาของทางพระประธานของอุโบสถนะครับเราก็จะเห็นว่าภาพแต่ละช่วงเสาเนี่ยก็จะมีสี่ภาพด้วยกัน ที่เป็นมุมขวาแล้วก็เป็นด้านหลังของพระประธานของอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นภาพแรกของ เรื่องราวที่คัดเอามาว่าด้วยเรื่องสามก๊กใน อุโบสถแห่งนี้นะครับคือเป็นภาพที่ตอนที่เล่าปี่มาอยู่กับเล่าเปียวเป็นครั้งแรก ก็ต้องอธิบายว่าเล่าปี่กว่าจะมาอยู่กับเล่าเปียวได้จริงๆเนี่ยไปอยู่ใต้อานัตของผู้นำในยุคสามก๊กในช่วงแรกๆที่ยังไม่แตกเป็นสามก๊กดีเยอะแยะมากมายแล้วก็ ประสบความสำเร็จนิดๆหน่อยๆแต่ก็ล้มเหลวหลายครั้งหลายหนจนต้องหนีจากคนนู้นคนนี้มาสุดท้ายก็มาลงล็อกที่เล่าเปียวเพราะตอนนั้นเล่าเปียวครองเมืองเกงจิ๋วอยู่ทางตอนใต้ของแผ่นดินจีนนะฮะใต้ตอนกลางก็เป็นดินแดนที่ค่อนข้างสงบสุขเพราะเล่าเปียวเนี่ยบริหารเก่ง แต่เล่าเปียวเนี่ยอายุเยอะแล้วตอนที่เล่าปี่มาหาเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะ active อะไรมากทางการเมืองนะก็แต่ต้อนรับเล่าปี่อย่างดีเพราะว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ว่าอ๋อเป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่นมีคุณธรรมน้ำมิตรสูงเป็นคนมีฝีมือนะเพราะฉะนั้นเล่าเปียวก็ต้อง ออกมาต้อนรับอย่างดีแต่ว่าในก๊กของเล่าเปียวเองเนี่ย ก็จะมีการแข่งแย่งอำนาจระหว่างลูกเมียหลวงกับลูกเมียน้อยซึ่งกลุ่มของลูกเมียน้อยเนี่ยเหมือนจะได้ชัยชนะเพราะว่าเมียหลวงของเล่าเปียวเนี่ยตายไปละเล่าเปียวก็จะค่อนข้างจะชอบลูกเมียน้อยและกลุ่มของเมียน้อยเป็นหลักสุดท้ายลูกเมียน้อยพวกนี้ก็จะระแวงเล่าปี่นะฮะพยายามจะจัดฉากจัดงานเลี้ยงเพื่อลอบสังหารเล่าปี่แล้วเล่าปี่ก็ต้องหนีรอดออกมาให้ได้ นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของเหตุการณ์ทางการเมืองเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เห็นว่าตอนที่เล่าปี่มาอยู่กับเล่าเปียวเนี่ยก็มีความยากลำบากต่อเนื่องมาแต่เล่าปี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเล่าเปียวเนี่ยทำเมืองเกงจิ๋วให้เป็นดินแดนที่สงบสุขเพราะนั้นปัญญาชนจะมาอยู่ด้วยมากหลายคนที่อ่านสามก๊กเนี่ยก็จะเคยได้ยินชื่อชีซีขงเบ้งอย่างขงเบ้งเนี่ยคุณแอร์ก็เคยได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยินบ่อยใช่
คนพวกนี้เขามารวมตัวอยู่ที่เกงจิ๋วเล่าปี่ก็ได้คนพวกนี้มาช่วยเหลือนะฮะขั้นตอนของกระบวนการที่เล่าปี่ได้รู้จักคนเก่งทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่ในภาพถัดๆมาภาพในอุโบสถนี้ทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากจุดที่เล่าปี่เนี่ยกำลังจะโงหัวขึ้นละกราฟชีวิตอยู่ใกล้จุดต่ำสุดแล้ว
อ่า
ต่ำลงมาอีกนิดเพราะว่าโดนโจโฉไล่ล่าแล้วก็กำลังจะทะยานขึ้นอีกทีเพราะนั้นอันนี้คือภาพรวมของเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเล่าปี่ในภาพที่เอามาเขียนไว้ในอุโบสถแห่งนี้อย่างภาพข้างบนสุดเนี่ยก็จะเป็นภาพตอนที่เล่าปี่เนี่ยไปเชิญตัวขงเบ้งนะฮะมาจากกระท่อมหญ้านะฮะต้องบอกว่าขงเบ้งเนี่ยเหมือนเป็นปัญญาชนที่เร้นกายใครๆก็บอกว่าขงเบ้งเนี่ยมีความสามารถถ้าเล่าปี่ได้คนนี้มาเนี่ยจะตั้งตัวเป็นใหญ่ได้ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเล่าปี่อายุสี่สิบกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนจีนเนี่ยอายุเท่านี้เนี่ยถ้ายังทำอะไรไม่สำเร็จเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเตรียมตัวล้มเหลวได้ละนะเพราะแก่เต็มที่แล้วขงเบ้งเนี่ยเอ่อเป็นปราชญ์เป็นปัญญาชนที่เป็นวัยหนุ่มอ่ะยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเอง เล่าปี่รู้ว่าอ่ะคนนี้มีปัญญามีความสามารถตัวเองก็มีอุดมการณ์แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีก็เลยอยากจะไปขอความช่วยเหลือนะฮะส่วนตัวของเบ้งเองเนี่ยเร้นกายอยู่ทำไร่ไถนาเนี่ยไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวทางด้านการเมืองแต่ด้วยความจริงใจของเล่าปี่ที่ไปเยือนสามครั้งสามคราแล้วก็พยายามไม่รบกวนตัวขงเบ้งรู้ว่าขงเบ้งไม่อยู่ก็อ่ะไม่เป็นไรตอนครั้งสุดท้ายที่ไปขงเบ้งนอนหลับนอนกลางวันอยู่เล่าปี่ก็ไม่ต้องปลุกนะอ่ะเดี๋ยวรอให้ท่านอาจารย์ตื่นเองแล้วก็มาขอคำปรึกษา ขงเบ้งเห็นความจริงใจก็เลยสุดท้ายมายอมรับใช้เล่าปี่แล้วก็กลายเป็นกุนซือที่โด่งดังในเรื่องสามก๊กที่แม้แต่คนไม่เคยอ่านสามก๊กก็ยังรู้จักกุนซือคนนี้อย่างดี
เหมือนในหนังสือก็มีพูดถึงเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไง
ใช่ จะบอกว่าปัญญาชนของจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะยึดถือไอดอลทางปัญญาชนในอดีตในโบราณกาลมาเรื่อยๆนะนักการเมืองรุ่นจีนใหม่จีนที่ พ้นจากยุคราชวงศ์ไปแล้วเนี่ยจะมีคนคนหนึ่งชื่อนายกโจเอินไหลไอดอลของคนหลายๆคนเพราะว่าเป็นนักการเมืองที่ทุ่มเททำงานเพื่อประชาชนแล้วก็พยายามสร้างสานสัมพันธ์กับต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นนักการทูตที่เก่งกาจนะฮะจริงๆไอดอลของนายกโจเอินไหลเนี่ยก็คือตัวขงเบ้ง ขงเบ้งเนี่ยไม่ได้ถูกการยอมรับที่ว่าฉลาดหลักแหลมอย่างเดียวแต่ขงเบ้งเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทเพื่อกกเพื่อแคว้นอย่างสุดกำลัง ในช่วงที่ขงเบ้งมาบริหารปกครองแคว้นหลังจากที่เล่าปี่ตายเนี่ยขงเบ้งทุ่มเทถึงขนาดที่ว่า แคว้นจกก๊กเนี่ยซึ่งใหญ่กว่าประเทศไทยหลายเท่าบอกว่าถ้ามีโทษโบยเกินยี่สิบทีเนี่ยขงเบ้งจะต้องลงมาดูเอง ตอนที่พยายามจะทำศึกขยายแผ่นดินนะฮะแล้วก็ยึดตัวเมืองหลวงเนี่ยขงเบ้งก็ออกนำทัพเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ความทุ่มเทตรงนี้คนจีนชื่นชม ในขณะเดียวกันเนี่ยสติปัญญาทั้งหลายก็คือขงเบ้งมีความรอบคอบ แล้วลักษณะการทำงานของนายกโจไหลก็จะเป็นแบบนี้เลยถ้าใครสนใจเรื่องสงครามตอนช่วงที่ พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ย กำลังต่อสู้นะทั้งเรื่องของการเมืองภายในเป็นสงครามในประเทศเงี้ยโจไหลก็จะเตรียมการประชุมไว้อย่างดีถ้ารบตรงนี้ชนะเสร็จมาประชุมกันตรงนี้ตรงนั้นนะ เป็นไอดอลที่สะท้อนมาถึงลักษณะการทำงานของนักการเมืองปัจจุบันของจีนอันนี้ก็เป็นภาพ sequence ต่างๆนะเดี๋ยวเราไปต่อไฮไลท์กันที่ตรงนู้นนะครับโจโฉเนี่ยปราบทางภาคเหนือได้สมบูรณ์ดีแล้ว ศัตรูตอนนั้นที่เป็นคนสำคัญก็ถูกล้มไปก็คืออ้วนเสี้ยวสุดท้ายโจโฉก็เลยบอกว่าอ่ะต้องลงมายึดทางด้านใต้ละซึ่งหัวเมืองที่จะต้องยึดเป็นแหล่งแรกก็คือเกงจิ๋วซึ่งเล่าเปียวครองอยู่แล้วเล่าปี่ก็มาอยู่ใต้อาณาของเล่าเปียวปรากฏว่ามันเป็นดวงชะตาของแผ่นดินเล่าเปียวตายพอดีแล้วตอนนั้นที่เล่าเปียวมีเรื่องของลูกเมียหลวงเรื่องลูกเมียน้อยนะครับ ก็เกิดความขัดแย้งกันข้างในนะลูกเมียน้อยก็ช่วงชิงจังหวะโอกาสได้แล้วก็ได้มาเป็นผู้นำก๊ก แต่ลูกเมียน้อยเนี่ยตัดสินใจยอมแพ้กับโจโฉ เล่าปี่ซึ่งเคยก่อคดีที่มีความแค้นกับโจโฉกันไว้เนี่ยก็เลยต้องหนี พอเล่าปี่หนีเนี่ยประชาชนทั้งหลายเนี่ยเป็นแสนเนี่ยก็พยายามจะหนีตามเล่าปี่มาทำให้เล่าปี่เนี่ยเคลื่อนทัพได้ช้าเหลือเกินเล่าปี่ที่กำลังหนีมาทางใต้เนี่ยก็กำลังจะไปเมืองที่มียุทธปัจจัยเพียบพร้อมโจโฉก็ยอมไม่ได้ก็เลยให้ทหารเร็วเนี่ยห้าพันนายไล่ตามมา วันเดียวเนี่ยเดินทางได้เป็นหลายสิบหลายร้อยกิโล ก็เลยติดตามได้ทันพอติดตามได้ทันก็เกิดวีรกรรมครั้งสำคัญของขุนพลเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นจูล่ง ที่ต้องไปฝ่าทัพรับอาเต๋าหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีเพราะว่าเอ่ออย่างรุ่นผมอะแบบเรียนภาษาไทยอะจะมีตอนจูล่งฝ่าทัพรับอาเตาและจูล่งก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาว สวมเกราะขาวในสามก๊กใครที่ดูซีรีส์สามก๊กเนี่ยรับรองว่าจูล่งออกมาทีไรเนี่ยก็ต้องหล่อทุกที <laughs> แล้วระหว่างนี้เนี่ยเนี่ยอย่างภาพตรงนี้ฮะก็จะมีภาพของเตียวหุยเนี่ยฮะได้รับหน้าที่ที่ว่าต้องลังท้ายกองทัพเอาไว้เพราะว่าต้องให้เล่าปี่หนีไปได้ก่อนเพราะฉะนั้นเตียวหุยเลือกสะพานชื่อสะพานเตียงปันเกี้ยวเนี่ย มาแล้วก็ตัวเองเนี่ยยืนอยู่ตรงสะพานแล้วทัพโจโฉทั้ง ห้าพัน ที่กำลังไล่ตามมาเนี่ยก็มาถึง ตัวเตียวหุยเนี่ยก็วางอุบายไว้ว่าให้ด้านหลังสะพานเนี่ยทำตัวเหมือนมีกองทัพซุ่มเอาไว้เอาไม้ผูกหางม้าแล้วให้หางม้าเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาข้างหลังภูเขาให้มันเหมือนมีกองทัพเยอะๆอ่าตัวเตียวหุยเองเนี่ยก็แสดงความกล้าหาญขึ้นมาโดยตะโกนอยู่บนสะพานบอกข้าเนี่ยชื่อเตียวหุยถ้าใครกล้าหาญจริงเนี่ยก็ออกมารบกับข้าทำให้ทหาร ห้าพัน ของโจโฉเนี่ยหยุดไปแล้วก็ไม่กล้าข้ามสะพานนี้สุดท้ายเตียวหุยก็ถ่วงเวลาไว้สำเร็จแล้วก็รื้อสะพานนี้ออกไปทำให้ทัพโจโฉเนี่ยไม่สามารถไล่ตามทัพเล่าปี่ได้ทันและนี้เนี่ยพอหนีไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะหนีไปจนสุดท้ายเนี่ยทัพของกวนอูกับทัพของกลุ่มเล่ากีซึ่งเป็นลูกของเมียหลวงของเล่าเปียวเนี่ย ที่ไปเข้าพวกกับเล่าปี่เนี่ยก็มาสมทบหนุนอ่าแต่สมทบหนุนแค่นี้ ไม่พอเพราะว่าโจโฉเนี่ยยกทัพมาเยอะเหลือเกินนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นอยู่อย่างหนึ่งก็คือทางกลุ่มกองของซุนกวนซึ่งเป็นอีกหนึ่งในก๊กเวลาเรียกสามก๊กเนี่ยก็จะมีก๊กโจโฉเล่าปี่ซุนกวนตัวก๊กของซุนกวนเนี่ยจริงอยู่ทางใต้แต่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ก๊กของซุนกวนบอกว่าถ้าโจโฉเข้ามายึดเกงจิ๋วเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันเพราะนั้นมีที่ปรึกษาคนหนึ่งของซุนกวนนะชื่อโลซกก็บอกว่าเอางี้เดี๋ยวขอไปดูลาดเลาก่อนว่าเล่าปี่เนี่ยมีทีท่าเป็นยังไง ยังไงก็ตามครั้งนี้ที่โจโฉยกทัพมาตอนใต้เนี่ยไม่หยุดอยู่ที่เกงจิ๋วแน่นอนสุดท้ายเนี่ยจะต้องมาทำให้ซุนซุนกวนเนี่ยลำบากโลซกบอกว่าเราร่วมมือกันดีไหม โลซกก็เลยมาหาเล่าปี่แล้วก็มาคุยเจรจา ขงเบ้งเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วยแล้วก็จัดการ เหมือนเซ็นสนธิสัญญาร่วมมือกันทำให้อันเนี้ยเป็นจุดกำเนิด จุดต้นๆของยุคที่เรียกว่าสามก๊กอย่างจริงจังแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่าปี่ยังต้องตั้งตัวอีกนะฮะเพราะว่ายังมีอีกหลายครั้งแล้วโจโฉทัพก็ยังไม่พ่ายแพ้ไปที่ส่งทหารมา ห้าพัน ก็แค่เป็นกองกำลังชุดแรก อีก แปดแสน ที่เหลือเนี่ยยังตามมาอีกแต่จะทำยังไงให้ได้ชัยชนะ ก็จะมีเล่าในเรื่องราวเหล่านี้ตอนนั้นเนี่ยทางซุนกวนเนี่ยก็จะมีแม่ทัพคนสำคัญที่คนที่อ่านสามก๊กหรือว่าดูหนังสามก๊กเนี่ยจะคุ้นเคยกับชื่อนี้ดีก็คือจิวยี่จิวยี่ก็จะเป็นคนที่ปรึกษาของซุนกวนที่มีความสามารถในการนำทัพ แล้วก็ในประวัติศาสตร์เนี่ยโอ้โหเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านแต่ในวรรณกรรมเนี่ยเขาจะเขียนให้เป็นคู่แข่งกับตัวขงเบ้งถามว่าทำไมมันเป็นคู่แข่งกันทั้งที่ร่วมมือกันเพราะว่ายังมีความหวาดระแวงว่าสุดท้ายเล่าปี่ไว้ใจไม่ได้หรอกอาจจะเป็นภัยในอนาคตโดยเฉพาะมีคนเก่งๆอย่างขงเบ้งเพราะฉะนั้นในขณะที่ เล่าปี่ร่วมมือกับซุนกวนจิวยี่ร่วมมือกับขงเบ้งเพื่อต่อต้านโจโฉ ก็เกิดการ ขัดขากันขึ้นเพื่อที่สุดท้ายแล้วคือย่อยยับไปทั้งสองฝ่ายจิวยี่ก็มองเห็นว่าทั้งโจโฉก็ต้องโดนปราบส่วนตัวขงเบ้งก็ต้องโดนปราบไปด้วยเหมือนกันแต่ก็ใช้เป็นลักษณะว่าเป็น คู่รักหักเหลี่ยมโหดแล้วกันเช่นจะออกรบเนี่ยจะทำยังไงต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ใช่ไหม ต้องการลูกธนูจำนวนมาก ขงเบ้งก็รู้ทันว่า จิวยี่เนี่ยคิดร้ายกับตัวเองนะแต่อยากจะสั่งสอนด้วยปัญญาความสามารถก็บอกว่าต้องการธนูเท่าไหร่ จิวยี่ก็บอกว่าต้องการสักแสนดอกแต่ระยะเวลามันสั้นมากเลยนะเนี่ยกองกำลังโจโฉเนี่ยปักหลักแล้วเยอะแยะมากมาย ผมไม่บอกไม่ต้องเป็นห่วงในสิบวันเดี๋ยวหาแสนดอกมาให้ <laughs> ถามว่าทำยังไงอ่าก็กลายเป็นกลยุทธ์ที่โด่งดัง นี่ภาพนี้เป็นภาพกลยุทธ์อันโด่งดังนะชื่อว่าเป็นกลยุทธ์เรือฟางยืมธนูถามว่าจิวยี่ต้องการธนูหนึ่งแสนดอกเพื่อมาใช้ในการรบผมเป็นบอกขอเวลาสิบวันวันแรกๆเนี่ยเกือบอาทิตย์เนี่ยไม่ทำอะไร <laughs> โลซกซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งของซุนกวนเนี่ยก็ร้อนใจว่าเอ้า รับปากเอาไว้ไม่ทำอะไรเหรอและที่สำคัญคือขงเบ้งบอกว่าถ้าเกิดว่าหามาไม่ได้หนึ่งแสนดอกเนี่ยเดี๋ยวจะรับโทษเองเขียนจดหมายไปเลยว่าสุดท้ายยอมโดนตัดหัวใช้งั้นถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ ปรากฏพอวันใกล้ถึงปุ๊บ ขงเบ้งก็บอกว่าอ่ะข้าขออะไรไม่เยอะหรอกขอแค่เรือเล็กยี่สิบลำแล้วก็แต่ละลำมีทหารสามสิบนายแล้วก็ขอฟางเยอะๆขงเบ้งก็เลยเอาเรือเอาทหารเนี่ยมาทำเป็นเรือฟางในตอนเช้าตรู่ที่ฟ้ายังไม่สว่างก็พาเรือรบทั้งหลายเนี่ยแล่นไปที่กองทัพของโจโฉซึ่งตั้งอยู่คนละฟากแม่น้ำทัพของโจโฉก็หวาดระแวงว่า อ่ะ ทำไมถึงกล้ามาตอนนี้แล้วมาแค่ยี่สิบลำแล้วมาโจงโจงแย่งแจ้งด้วย เอางี้แล้วกันยิงธนูไปที่เรือมันก่อน ปรากฏก็จัดการยิงซัดกันเนี่ยฮะเต็มเรือตามในภาพนี้เลย ยิงจนถึงขนาดที่ว่าลูกธนูสมัยก่อนหัวธนูมันเป็นสำริดเนาะมันก็หนักๆเรือเอียงผมเองก็เคยสั่งให้พลิกเรืออีกด้านหนึ่งโจโฉก็ยังยิงต่อมา สุดท้ายเรือสมดุลแล้วอ่า ขงเบ้งก็ ออกไปข้างนอกเรือกล่าวขอบคุณ <laughs> บรรเลงเพลงมโหรีอะไรต่างๆนานาแล้วบอกว่าขอบคุณที่ให้ยืมธนูนะแล้วก็แล่นเรือกลับมาที่ฝั่งของพันธมิตรตัวเองใช่ไหมปรากฏจิวยี่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าขงเบ้งสามารถหาธนูแสนดอกมาให้ในการรบ แล้วพี่ชัยสงครามซุนวูเขาบอกว่า ข้าวที่คุ้มค่าที่สุดคือข้าวของศัตรูอาวุธที่ดีที่สุดคืออาวุธของศัตรู เราไม่ต้องทำเองแถมเอาของศัตรูมาด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวตอนไฮไลท์ตอนหนึ่งใน เรื่องสามก๊ก ต่อไปก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าใกล้จะถึงตอนจบแล้วนะเป็นจุดพีคจุดตัดสินชะตาก็คือหลังจากที่ขงเบ้งได้ลูกธนูมาเรียบร้อยนะจิวยี่ก็บอกว่าอ่ะแต่ว่าศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนะ กองทัพโจโฉแปดแสนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีอยู่สี่ห้าหมื่นรวมกันทั้งสองฝ่ายจะทำยังไงให้ชนะทั้งขงเบ้งทั้งจิวยี่ก็เห็นด้วยกันว่ายังไงต้องใช้ไฟ อ่าฮะแล้วการใช้ไฟเนี่ยก็ต้องพึ่งพาลมต้องเป็นลมที่พัดจากกองทัพพันธมิตรซุนกับเล่าเนี่ยเข้าไปหาทัพของโจโฉด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยสภาพอากาศไม่ได้อำนวยเลยนะครับในวรรณกรรมสามก๊กก็เลยบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วขงเบ้งเนี่ยมีวิชาอาคมสามารถเรียกลมเรียกฝนได้อ่าจิวยี่ก็คิดอุบายอันหนึ่งเป็นอุบายที่ให้โจโฉเนี่ยตรึงทัพเรือติดกันนะฮะส่งไส้ศึกไปนะฮะบอกว่าเนี่ยโจโฉมาจากทัพทางเหนือเนี่ยเดี๋ยวเมาเรือ นะมีปัญหาอยู่ใช่ไหมโยงเรือติดกันสิโจโฉก็ยอมให้โยงทั้งที่มีคนเตือนแล้วว่าอ่ะถ้าไฟไหม้จะเป็นยังไงโจโฉบอกไม่ต้องห่วงลมมันไม่มาหรอกลมมันยังพัดไปทางนั้นอยู่นะครับปรากฏขงเบ้งก็มีวิชาอีกสามารถเรียกลมได้ แล้ว จิวยี่ก็ใช้อุบายอันหนึ่งคือให้ลูกน้องคนหนึ่งที่ชื่ออุยกายเนี่ยแกล้งเหมือนทำความผิดแล้วโดนรับโทษเป็นการโบยแล้วมีความแค้นกับจิวยี่แล้วก็แกล้งทำว่าจะไปสวามิภักดิ์กับโจโฉ นัดกันไว้อย่างดีเลยเรือของอุยกายก็แล่นเข้าไปแต่พอแล่นเข้าไปใกล้ๆเนี่ยทหารของโจโฉก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมเรือมันเบาผิดปกติแต่ตอนนั้นไม่ทันแล้วอุยกายก็ใช้ไฟเนี่ยจุดขึ้นบนเรือที่เอาเต็มไปหมดแล้วก็ราดน้ำมันแล้วก็พุ่งไปทางทัพเรือของโจโฉบวกกับลมที่ขงเบ้งเรียกมาก็ทำให้ทัพโจโฉเนี่ยวอดวายไปอ่าแล้วก็ถึงจุดที่เป็นปลายเรื่องในบรรดาของอุโบสถนี้ทั้งหมดอ่าก็จะเป็นจุดที่โจโฉแตกทัพเรือทัพแปดแสนของโจโฉเนี่ยถูกไฟเผานะฮะจนมอดไหม้โจโฉก็ต้องหนีพอหนีไปก็โดนสกัดจับตามจุดต่างๆนะฮะเรียกได้ว่าหนีไปอย่างหัวซุกหัวซุนนะฮะตอนนี้จะมีวีรกรรมของบุคคลบุคคลหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือของกวนอู กวนอูเนี่ยอาสาสมัครที่จะไปจับโจโฉ โดยสกัดทางโจโฉเอาไว้รู้ว่าโจโฉต้องหนีมาทางนี้แน่นอนในตอนที่โจโฉไปถึงทางตรงนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าตัวเองโดนสกัดทัพเนี่ยรับรองโดนจับตายแน่นอน แล้วกวนอูก็โผล่ออกมา โจโฉตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่มีทางรอดแล้ว แต่ในวรรณกรรมหรือแม้กระทั่งในประวัติศาสตร์เนี่ยเหมือนกวนอูกับโจโฉเนี่ยจะมีบุญคุณความแค้นอยู่กันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ครั้งหนึ่ง กวนอูเนี่ยเคยไปรับราชการอยู่กับโจโฉด้วยความไม่เต็มใจหรอกแต่ตอนนั้นเนี่ยหาพี่ชายร่วมสาบานนะซึ่งก็คือเล่าปี่ไม่เจอแล้วก็ต้องดูแลปกป้องเมียของพี่ชายให้อยู่รอดปลอดภัยก็เลยจำเป็นต้องไปรับราชการกับโจโฉแล้วโจโฉก็เลี้ยงดูอย่างดีตอนนั้นเนี่ยกวนอูบอกว่า ข้ายอมอยู่กับท่านแต่ถ้าถ้ารู้ว่าพี่ชายข้าอยู่ที่ไหนเนี่ยข้าก็จะกลับไปหานะโจโฉบอกไม่เป็นไรโจโฉก็ใช้ความใจกว้างให้ทรัพย์สินเงินทองต่างๆมากมายโดยหวังจะซื้อใจกวนอูไว้แต่สุดท้ายกวนอูก็ยึดถือในความจงรักภักดีต่อพี่ชายแล้วก็กลับไปหาพี่ชายในที่สุดในประวัติศาสตร์จริงจะบอกว่าโจโฉปล่อยไปโดยดีในวรรณกรรมจะเพิ่มเติมสีสันหน่อยว่าโจโฉแกล้งไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ให้แม่ทัพคนอื่นสกัดกั้นกวนอูอ่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยโจโฉเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำมาเจอกวนอู ขงเบ้งเองเนี่ยที่วางแผนให้กวนอูมาสกัดโจโฉเอาไว้ก็รู้แหละว่ากวนอูเนี่ยอาจจะไม่ได้จับโจโฉมาหรือว่าสังหารโจโฉทิ้งแต่คิดว่าจะใช้ เหตุการณ์เหตุการณ์นี้ทำให้บุญคุณความแค้นของโจโฉกับกวนอูเนี่ยหมดสิ้นต่อกัน พอกวนอูได้เจอโจโฉเนี่ยโจโฉก็คืออ่ะ บอกว่าเห็นแก่สิ่งที่ข้ากับท่านเนี่ยมีความผูกพันในทางเก่า สุดท้ายกวนอูก็เลยยอมปล่อยโจโฉไปทั้งที่ก่อนหน้าที่ขงเบ้งจะส่งกวนอูมาเนี่ยขงเบ้งก็เตือนไว้แล้วนะว่าถ้าปล่อยโจโฉไปเนี่ย ต้องรับโทษประหารกวนอูก็ยอม อ่าแต่พอมาถึงคราวจริงๆขงเบ้งก็รู้แหละแล้วก็ให้อภัยในที่สุด อ่าอันนี้ก็เป็นจบเรื่องราวทั้งหมดอ่า
สี่สิบแปดภาพ
ใช่แล้วครับ
แล้วอยากถามเพิ่มเติมแบบว่าถ้าคุณอ๋องเลือกจะเป็นตัวละครสักตัวในเรื่องเนี้ยในสามก๊กเนี้ยคุณอ๋องคิดว่าคุณอ๋องอยากเป็นตัวไหนสงสัยมากเลยอยากอยากจะเป็นตัวไหน
ที่ถามได้ดีมาก เพราะว่าบางคนจะถามว่าผมชอบตัวละครตัวไหนในสามก๊กใช่ไหมผมจะบอกว่ามันยากชอบในฐานะที่ว่าอยากให้เขามาเป็นเจ้านายอยากให้เขามาเป็นลูกน้องหรืออะไร อันนี้ถามว่าอยากเป็นตัวไหนใช่ไหมอันนี้ต้องบอกว่าในทางประวัติศาสตร์นะผมชอบที่ปรึกษาคนหนึ่งของโจโฉที่ชื่อว่ากาเซียง ถ้าใครที่อ่านสามก๊กในลักษณะที่อ่านพอเข้าใจเรื่องราวได้แล้วเนี่ยจะรู้ว่าคนนี้ชื่อดังพอสมควร แต่ว่าความชื่อดังของขุนนางคนนี้ก็คือรู้ทันคน แต่เป็นการรู้ทันคนแบบที่ว่ารู้แล้วรักษาตัวรอดปลอดภัยอายุยืนได้จนถึง ยุคสมัยของลูกโจโฉเลย เพราะว่าที่ปรึกษาหลายคนของโจโฉอ่ะด้วยความเป็นการเมืองเนี่ยพอตอนโจโฉแก่ตัวไปเนี่ยก็มีความระแวง ว่าคนนี้จะถือข้างลูกชายคนโตคนนี้ถือข้างลูกชายคนเล็กปรากฏสังหารที่ปรึกษาไปเยอะมาก แต่กาเซียงคนนี้ รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครอบครัวจะเดือดร้อนอ่าก็เลย ให้คำปรึกษาโจโฉแบบที่ว่าแค่พูดให้โจโฉ รู้ว่าควรจะทำอะไรแต่ว่าไม่ฟันธงไม่เข้าไปที่คนคนใดคนหนึ่ง สุดท้ายโจโฉก็เลยไว้วางใจแล้วลูกชายของโจโฉที่ได้มาครองอำนาจต่อมาที่ชื่อโจผีเนี่ย ก็ยังไว้ใจที่ปรึกษาคนนี้ต่อ จริงๆเรื่องลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยังมีเยอะ background ของกาเซียงเนี่ยถ้าอ่านสามก๊กในแง่ประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของฮีโร่คนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องของกลุ่มตระกูลชนชั้นปัญญาชนที่ต้องรักษากลุ่มรักษาตระกูลแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยมีอำนาจแฝงโจโฉฆ่าที่ปรึกษาบางคนไม่ใช่เพราะกลัวที่ปรึกษาคนนั้นแต่พอรู้ว่าตระกูลของที่ปรึกษาคนนี้มันมี power แต่กาเซียงเป็นคนที่อยู่บ้านนอกคอกนาเป็นคนไม่มี connection เพราะนั้นเขาต้องมีวิธีดำรงชีวิตของเขาเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัย อ่าอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีคนที่ชอบแตกต่างกันเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นภาพฮกลกซิ่วนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งของทางวัดนางนอนเหมือนกันที่มาแล้วเนี่ยก็จะมาไหว้มาสักการะมาขอพร ภาพฮกลกซิ่วนี้ก็จะเป็นภาพของเทพเจ้าของความมั่นคงยั่งยืน
อืม
แล้วก็แบบเรียกทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็มาขอที่นี่ได้ความพิเศษของวัดนางนองนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสามก๊กหรือว่าจะเป็นฮกลกซิ่วเนี่ยเป็นรูปภาพงานลายกำมะลอ ก็คือเป็นลายที่เขียนลวดลายด้วยสีทองเนี่ยแหละ แล้วก็พื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีสันที่มีสีสันสดใส ที่มันจะแตกต่างกับลายรดน้ำที่เป็นลายที่วาดทองแต่ว่าพื้นหลังเป็นพื้นดำ
อืม
อ่ะอันเนี้ยก็คือจะเป็น point เด่นๆของทางวัดนางนองที่มีเกี่ยวกับสามก๊กแล้วก็ฮกลกซิ่วเราก็เลยอยากจะรู้แบบว่าฮกลกซิ่วเนี่ยเป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับอะไรมีที่มาอะไรยังไงแล้วทำไมถึงแบบว่ามีคนถึงมาขอพรเกี่ยวกับความมั่งคั่งความ ยั่งยืน
ฮกลกซิ่วเนี่ยคนไทยคุ้นหูกันดีนะมีกิมมิคเรื่องหนึ่งนะผมเคยถามแฟนผมว่ารู้ไหมสามก๊กมีใครบ้าง
อืม
แฟนผมบอกฮกลกซิ่วหรือเปล่า
เอ้ย
จริงๆไม่ใช่นะฮกลกซิ่วไม่ได้เกี่ยวกับสามก๊กเนาะฮกลกซิ่วเนี่ยเป็น
<chuckles>
ดาวมงคล
อืม
ของวัฒนธรรมจีนทำไมไม่เป็นดวงดาวแต่เป็นตัวบุคคลคือต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยมีความเชื่ออยู่หลายอย่างเช่นเชื่อว่าดาวต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของเทพหรือว่าบุคคลที่มีคุณงามความดีหรือทำอะไรที่เป็นสิริมงคลเนี่ยขึ้นไปอยู่บนสวรรค์
อืม
อย่าง ที่ผมเขียนในเกร็ดมังกรสะท้อนจีนเนี่ยมันจะมีพูดถึงเรื่องของร้อยแปดผู้กล้าเขาเหลียงซาน
อืมอ่ะ
เพราะว่าคนจีนจะเชื่อว่าโอ้ บนฟ้าเนี่ยจะมีดาวของขุนพลสวรรค์เนี่ยสามสิบหกดวงส่วนดาวของขุนพลนรกอีกเจ็ดสิบสองดวงทั้งหมดรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดแล้วก็จุติมาเป็นวีรบุรุษต่างๆแต่ในกรณีของฮกลกซิ่วเนี่ยเราจะเรียกกลุ่มดาวนี้ว่าเป็นซานซิงซานซิงเนี่ยก็คือดาวสามดวงที่เป็นมงคลนะก็ประกอบด้วยฮกลกและซิ่วสามองค์นี้เนี่ยก็แทนความเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ในชีวิตละกันถ้ามีความมงคลสามอย่างเนี่ยก็ถือว่าชีวิต
หนึ่งร้อยอืม อ๋อ อืม
perfect ละฮกเนี่ยก็คือโชคลาภความอุดมสมบูรณ์สังเกตก็จะมีเด็กนะฮะมา
อืม
อยู่ด้วยนะครับเด็กนี่ก็จะถืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าหลูอี้นะครับจริงๆลกที่เป็นองค์ที่สองเนี่ยก็ถือเหมือนกันนะครับองค์นี้เกิดจากประวัติของขุนนางคนหนึ่งก่อนในสมัยราชวงศ์ถังชื่อหยางเฉิงพอได้เป็นบัณฑิตแล้วก็ไปรับราชการเนี่ยปรากฏต้องไปรับราชการที่เมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองเต๋อเมืองเต้าโจวมีธรรมเนียมว่า
โอ้ย
ทุกปีต้องส่งบรรณาการเป็นคนแคระไปให้กับราชสำนัก ขุนนางคนนี้ก็เห็นว่าเอ้ย เรื่องนี้มันทำให้หมู่บ้านนี้ไม่เจริญเพราะว่าต้องเอาเด็กที่อุดมสมบูรณ์ดีเนี่ยไปทำให้เขาแบบพิกงพิการหรือว่าแล้วก็ส่งไปตามคำสั่งของราชสำนัก ขุนนางคนนี้ก็เลยถวายฎีกากับราชสำนักว่าให้ยกเลิกนะคนก็บูชาแล้วก็รู้สึกเคารพนับถือคนจีนเนี่ยจะมีความเชื่ออย่างนี้ว่าเทพเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเทพที่ไร้ตัวตน บุคคลคนไหนก็ตามที่มีคุณธรรมถึงระดับหนึ่งเขาจะสามารถนับถือเป็นเทพเจ้าได้ มันก็จะแตกต่างจากศาสนาความเชื่อหลายๆศาสนาอันนี้ก็คนจีนเนี่ยจะมีความเชื่ออย่างนี้เพราะนั้น ไม่ว่าอะไรเอ่ยที่ถูกยกเป็นเทพเนี่ยก็จะมาจากคนธรรมดานี่แหละส่วนลกเนี่ยก็เป็นดาวเหวินชางเรียกว่าเป็นดาวบุญแล้วกันถ้าบัณฑิตคนไหนอยากสอบขุนนางสอบราชการได้ตำแหน่งดีๆเนี่ยต้องไปขอดาวดวงนี้เป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีสังเกตหมวกนะหมวกก็จะเป็นหมวกแบบหมวกสองปีกอ่าเป็นหมวกขุนนางแล้วก็แต่งกายด้วยเครื่องทรงเต็มยศสมัยก่อนเนี่ยคนที่มีฐานะไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวดีได้นะต้องคนมีอำนาจมีเกียรติอ่าถึงจะสามารถแต่งตัวเป็นเสื้อผ้าแบบนี้แบบนั้นได้องค์สุดท้ายนะครับก็เป็นซิ่ว
อืม อ่า อ๋ อ ด้วย ซิว
ซิ่วคนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุยืนสังเกตดูหน้าตาก็เป็นชายแก่หัวล้านเป็นสัญ่ลักษณ์ของคนที่มีอายุมาก
ใช่ใช อ่า
เป็นเทพที่เก่าแก่ที่สุดในฮกลกซิ่วนี่แหละตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ก็มีการบูชาเทพองค์นี้แล้วเทพสามองค์นี้ตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้บูชาด้วยกันนะแต่พอวิวัฒนาการของประวัติศาสตร์เอ่ยตำนานเอ่ยมาอยู่ร่วมกันเนี่ยในยุคช่วงสมัย
ใช่
สี่ห้าร้อย ปีหลังก็มานับถือร่วมกันทีนี้อยากจะชวนดูอันนึงที่เป็นกระทาที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าเป็นกระทาหรูอี้
หลุย
อันนี้ก็มีความน่าสนใจเพราะว่าถ้าใครดูซีรีส์ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากนะในหมู่นักดูซีรีส์จีนของไทยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวังหลังของยุคราชวงศ์ชิงเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ใครที่สนใจศิลปะพุทธศาสนาของจีนก็จะมักจะเห็นคาถานี้เราเรียกว่าคาถาหลูอี้หลูอี้แปลว่าสมปรารถนา
อืม
เหมือนเราอวยพรว่าซินเจียอยู่อี อันนี้เป็นสำเนียงแต้จิ๋วไอ้คำว่าอยู่อีก็คือคำว่าหลูอี้อ่าถ้าในยุคสมัยหลังเนี่ยจะเป็นรูปร่างของคล้ายๆเห็ดหลินจือ
อ๋อ หลุย
ก็เป็นสัญลักษณ์ของความมงคล อันนี้เนี่ยก็เป็นความมงคลทั้งหลายที่เราเล่าสู่กันฟังในการที่มาชมที่วัดนี้แต่ว่าความมงคลเนี่ยก็คือการที่เราขอแล้วเราได้รับใช่ไหม แต่คนจีนเนี่ยไม่ใช่ว่าได้รับอย่างเดียวนะเราต้องมีคุณธรรมอะไรบางอย่างด้วย
ด้วย
ที่จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่นับหน้าถือตานะฮะอันนั้นก็คือคุณธรรมที่เราจะไปพูดถึงในตอน อี พี ต่อไป
อ่า
ที่มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งเป็นตัวแทนของคุณธรรมคุณธรรมนั้น
ลองเดากันได้นะว่าเป็นใครใช่วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับสามก๊กเยอะมากเลยนะคะแบบได้แกะรอยอะไรต่างๆที่วัดนางนองวรวิหารเนาะก็อยากจะถามคุณอ๋องเขาว่าเนี่ยวัดแห่งนี้เป็นแบบวัดไทยเนาะที่มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วแล้วก็มีการบูรณะในช่วงรัชกาลที่สามอะไรเงี้ยด้วยความที่มีความจีนผสมตัวสถาปัตยกรรมเองก็ด้วยและอยากรู้ว่าคุณอ๋องคิดว่ายังไงคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีนที่มีกันมาอย่างยาวนานอย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับ จริงๆความสัมพันธ์ไทยจีนที่เรามีกันอย่างยาวนานเนี่ยเรามีกันในหลายเลเวลมาก
อืมเป็น
ตั้งแต่ชาวบ้านตั้งแต่กษัตริย์อย่างรัชกาลที่สามที่ทรงบูรณะวัดนี้เนี่ยก็มีความผูกพันกับการค้าขายกับประเทศจีนเยอะมากรวมถึงอิทธิพลทางศิลปะต่างๆเนี่ยก็เข้ามาเยอะวัดเนี่ยคือศูนย์รวมจิตใจศูนย์รวมศรัทธาเนี่ยการที่จะเอาอะไรเข้ามาวาดมาเขียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลือกแล้วมันไม่ใช่เรื่องความบังเอิญหรือความ
อืม
เอาแต่พอใจชอบหรืออะไรอย่างเดียวมันต้องสื่อทั้งความชอบส่วนตัวด้วยแล้วก็ความหมายที่ต้องการให้สื่อกับผู้คนที่เข้ามาที่นี่ได้รับรู้ด้วย
ก็คือจริงๆสามก๊กก็คือให้เราได้เห็นเลยว่าความเป็นจีนความคิดของจีนหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับจีนเนี่ยคุณอ๋องมีหนังสืออยู่ที่ทำกับร่วมกับเราถูกไหมที่แบบว่าสื่อถึงความเป็นจีนเหมือนกันอยากให้คุณอ๋องช่วยฝากหนังสือเกร็ดมังกรสะท้อนจีนสักเล็กน้อย
อ๋อ <laughs> ใช่ครับ อ่า เป็นหนังสือที่เป็นเรื่องราวเป็นบทความนะฮะไม่ได้ยาวมากมายนะฮะบทความแต่ละบทความเนี่ยอาจจะยาวสักประมาณสัก หกเจ็ด หน้านะครับอ่านไปเนี่ยเราจะชวนทุกท่านเนี่ยไป ดูเรื่องราวแต่ละเรื่องราวนะฮะของจีนนะฮะแล้วเป็นการเล่าเรื่องราวประเภทที่ว่าเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็ใส่ข้อสังเกตนิดใส่ข้อสังเกตหน่อย แล้วพาแกะไปทีละปม แล้วมันมีคำเฉลยหรือว่าคอนเซปต์ยังไงในการที่คนจีนเนี่ยเข้าใจโลกแบบนั้น หรือมีพฤติกรรมแบบนั้น พออ่านแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะเข้าใจความเป็นจีน หรือเข้าใจคนจีนมากขึ้น เราอาจจะเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น เราพยายามจะรวบรวมมาในเกร็ดมังกรสะท้อนจีนให้ทุกท่านได้อ่าน อ่านแบบเพลิดเพลิน อ่านแบบได้สาระ อ่านแบบมีความบันเทิง
ใช่ คืออ่านแล้วเพลินจริงๆ แล้วเหมือนคุยกับเพื่อนจริงๆด้วย ลายเส้นก็น่ารักมาก อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะสำนักพิมพ์มติชน หนังสือเกร็ดมังกรสะท้อนจีนสำหรับวันนี้ก็ สนุกสนานได้ความรู้แล้วก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆ ได้เห็นถึงความเป็นจีนเยอะแยะมากมายผ่านสามก๊กเลยนะคะ ก็ อี พี หน้านะ เราจะไปที่ที่หนึ่งเป็นที่ที่ให้เห็นถึงความยุติธรรม
เห็นถึงความจงรักภักดี
ใช่เห็นความจงรักภักดีก็คือ
เป็นคุณธรรมที่คนจีนยึดถือกันอย่างยิ่ง
สุด
ต้องบอกว่าที่ที่เราจะไปนะ เป็นที่ที่เคารพสักการะบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่ง ว่าไปแล้วเนี่ย ในทั่วโลกเนี่ยมีศาลเจ้าของบุคคลนี้เยอะที่สุดในโลก
ใช่ จริงๆ โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกัน อี พี ถัดไปเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ